ารหารสังเคราะห์นะครับ เอาไว้ทำอะไรไปไว้แยกตัวประกอบแล้วก็เอาไปไว้แก้สมการหาสมการนะครับ เดี๋ยวเรียนลองดูวิธีการหารสังเคราะห์ดีกว่านะครับแล้วก็ ศึกษาทำความเข้าใจนะครับว่าเขาทำอย่างไรนะครับ อ่ะวิธีการคืออย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือว่าถ้าครูให้ พหุนาม p นะครับเป็นตัวตั้งแล้วก็มีพหุนามที่เป็นตัวหารคือ x ลบ c นะครับเวลาเขาตั้งหารก็ให้ตั้งหาร เหมือนที่ครูเคยอธิบายไปตัวอย่างที่แล้วนะครับให้เรียนลองดูตัวอย่างนี้แล้วกัน นะครับอย่างเช่น x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามลบ สิบสาม x กำลังสองบวก สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับเขาหารด้วย x บวกสามเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับนักเรียนตั้งหารแบบนี้ ใช่ไหม อ่าลบ สิบสาม x กำลังสองบวก สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่ นักเรียนก็ตั้งหารแบบนี้หารด้วย x บวกสาม ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูวิธีการหารสังเคราะห์นะครับเราจะมาดูวิธีการหารสังเคราะห์ว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ได้ทั้งผลลัพธ์และก็เศษในการหารครั้งเดียว นะครับเป็นวิธีการที่ง่ายขึ้นนะอ่าโอเคถ้าครูให้ p x p of x ตัวนี้นะครับแทนพหุนาม x กำลังสี่ ลบ สอง x กำลังสามลบ สิบสาม x กำลังสอง บวก สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่ นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ x บวกสามนะครับเป็นตัวหาร x บวกสามเป็นตัวหารถ้าเรียนจำได้เรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับแสดงว่าเราต้องเอา c ที่เป็น ลบสามนะครับ c เท่ากับลบสามนั่นคืออะไร x บวกสามเราต้องจัดรูปให้อยู่ในรูป x ลบลบสามตัวนี้ครับคือ c ครับ นะครับ จากนั้นเราก็มาตั้งหารนะครับอ่ะมาตั้งหาร วิธีการก็คือ จะเขียนนี้นะ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามลบ สิบสาม x กำลังสอง บวก สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่ แต่ก่อนที่เราจะตั้งหารนักเรียนดูนะครับว่า a ข้อที่หนึ่ง มันกำลังสี่กำลังสามกำลังสอง กำลังหนึ่งกำลังศูนย์นี่ x กำลังครบอ่ะครบนะครับ ถ้าไม่ครบก็ต้องเติมเดี๋ยวจะมีข้อไม่ครบนะครับแต่ข้อนี้ครบอ่ะโอเคเมื่อครบทำไง เรียนก็เอาสัมประสิทธิ์นะครับของแต่ละตัวมาวาง อ่ะสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ก็คือหนึ่ง แล้วก็ลบสองเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามลบสิบสาม สิบสี่แล้วก็อะไรครับ ยี่สิบสี่อ่ะโอเคทีนี้ครูก็หารอย่างนี้ นะครับ หนังสือบางเล่มนะครับก็จะก็จะลากยาวมาเลยแบบนี้ นะครับก็จะลากยาวมาเลยแบบนี้ อ่ะครูยังไม่ลากแล้วกัน นะครับยังไม่ลากเนาะ อ่ะโอเค ทีนี้หารด้วยอะไรครับหารด้วยลบสาม ตัวลบสามมาวางนี่ อ่ะเรียนดูนะครับ ทำอย่างไร อันดับแรก นะครับหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราจะเริ่มหารปุ๊บเราก็ เอาหนึ่งมาวางนี่นะครับเริ่มแล้วนะครับเอาหนึ่งมาวางตรงนี้ เสร็จแล้วลบสามเนี่ยเห็นหนึ่งตกมานะครับเห็นหนึ่งตกมา นี่ เจอใครตกมามันคูณหมดเลยลบสาม คูณกับหนึ่งแล้วได้ลบสามตรงนี้ครับ ลบสองเห็นสามมานะครับเห็นลบสามมาก็เลยจับบวก นะครับจับบวกเลย ลบสองบวกสามเป็น ลบห้า นะครับเป็นลบห้า ต่อมานะครับสามลบสามเห็นลบห้าตกมา เอาอีก จับคูณอีก นะครับคูณกันเป็นสิบห้า ทีนี้ลบสิบสามกับสิบห้าบวกกันได้สอง นะครับลบสามเห็นสองตกมาก็จับคูณอีกครับ คูณได้อะไรครับได้ลบหกวางนี้ครับ สิบสี่เห็นลบหกโผล่มาก็เลยจับบวกก็เหลือแปด นะครับบวกแล้วได้แปด โอเคลบสามเห็นแปดมานะครับก็จับคูณก็ได้ ลบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกลบยี่สิบสี่ก็ได้ศูนย์ นะครับ อ่า เราหารครั้งเดียวนะครับเพราะเขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการต้องการผลลัพธ์จากการหาร นะครับอันไหนคือผลลัพธ์อ่ะครูจะพา ให้เรียนตอบนะครับอ่ะอันไหนคือผลลัพธ์อันไหนคือเศษแน่นอนครับตัวสุดท้ายเนี่ยคือเศษ ครับตัวสุดท้ายคือเศษ โอเคแล้วผลลัพธ์ล่ะ นั่นเองครับอันเนี้ยหนึ่งเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ นะครับพอเราหารหนึ่งครั้งเนี่ยตกมาบรรทัดนี้จะเหลือ x กำลังสามครับ ต่อมาก็จะเหลือ x กำลังสอง x กำลังหนึ่ง x กำลังศูนย์ นั่นหมายความว่า นะครับนั่นหมายความว่าถ้าถ้าคุณจะเขียนใหม่นะครับว่า ว่าตัวตั้ง ตัวตั้ง นะครับ เท่ากับ ตัวหาร คูณผลลัพธ์ บวก อ่าไม่ใช่บวกแบบนี้ บวก บวกเศษ นะครับ ตัวตั้งก็คือตัวนี้ครับ x กำลังสี่ x กำลังสี่ ลบ สอง x กำลังสาม ลบ สิบสาม x กำลังสอง บวก สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับตัวหารก็คือ x บวกสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ x บวกสามเป็นตัวหาร คูณผลลัพธ์นักเรียนดูนะครับ ดูนะครับครูจะเอาผลลัพธ์มาจากไหน เดี๋ยวผลลัพธ์มาจากไหน นี่ไงครับ เมื่อกี้ที่ครูเขียนว่า x กำลังสาม x กำลังสอง x กำลังหนึ่ง คูณด้วย หนึ่ง x กำลังสามก็คือ x กำลังสาม นะครับ ลบ ห้า x กำลังสอง บวก สอง x อันนี้บวกกับลบเนี่ย บวกแปด นี่ครับ นี่คือผลลัพธ์ นะครับ หารกำลังสี่หารหนึ่งครั้งจะเหลือกำลังสาม กำลังสองกำลังหนึ่งเนี้ยไล่ไปแล้วเราก็เขียนสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวนะครับ นี่คือผลลัพธ์ แล้วบวกด้วยเศษคือ ศูนย์อย่างข้อนี้เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือคำตอบ นะครับ อ่ะตัวอย่างต่อมานะครับ บอกว่าจงแยกตัวประกอบของ x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองลบ ห้า x ลบหก อ่ะครูจะแยกตัวประกอบนะครับ วิธีการก็คือหนึ่งเช็คก่อนกำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์อ่ะครบ เพราะฉะนั้นครูก็เขียนเลยครับ เขียนอะไรเขียนสัมประสิทธิ์ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งตรงนี้เนาะ เลขสอง ลบห้าแล้วก็อะไรครับ ลบหก ครูจะใช้การหารสังเคราะห์ในการแยกตัวประกอบนักเรียนดูนะครับ อันดับแรกครูต้องดูตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายลบหกตัวนี้ มีใครที่หารมันลงตัวแล้วนะครับก็มีบวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสามแล้วก็อะไรครับบวกลบหก ครูจะเอาตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับมาตั้งตรงนี้ นะครับ อ่ามาเป็นตัวหาร อ่าตัวแรกครูจะลองนะครับลองผิดลองถูกนะครับครูลองหนึ่งแล้วกัน หนึ่งตัวนี้มายืนก่อนหนึ่งตกมานะครับหนึ่งตกมา เปลี่ยนสีหน่อย หนึ่งตกมาหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งบวก สองบวกหนึ่งเป็น สาม หนึ่งคูณสามได้ สาม บวกลบห้าเป็นลบ สอง หนึ่งคูณลบสองเป็น ลบสองบวกหกเป็นลบแปด นะครับถ้าอย่างนี้นะครับนักเรียน เศษมันเป็นลบแปดอย่างนี้คือหารไม่ลงตัวเราต้องการจะแยกตัวประกอบเพราะฉะนั้นเราต้องการเศษที่มันเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์คือหารลงตัว นะครับคือหารลงตัวเพราะฉะนั้นครูใช้หนึ่งไม่ได้ครูก็ต้องเปลี่ยนไอ้พวกเหล่านี้ก็คือ ไม่เอานะครับไม่เอา อ่าเราต้องการจำนวนที่มันหารแล้วเหลือเศษอะไรครับ เศษศูนย์ก็คือหารลงตัวโอเค เมื่อหนึ่งไม่ได้ครูก็ลองเป็นลบหนึ่งอ่าลองเป็นลบหนึ่ง นะครับ หนึ่งตกลงมาลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ ลบหนึ่งบวกสองเป็นหนึ่ง ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ ลบหนึ่ง นะครับ ลบหนึ่งบวกลบห้าเป็นลบหก ลบหนึ่งคูณลบหกได้ หกบวกกันเป็นศูนย์อ่ะอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้นเราได้หนึ่งตัวละ กำลังสามหารครั้งหนึ่งเหลือกำลังสองมันยังเหลือสามตัวนักเรียน ครูก็หารต่อ นะครับครูหารต่อจริงๆแล้วเขาเขียนแบบเนี้ยอืมเขียนแบบนี้ นะครับลองไปดูลองไปดู ที่อื่นนะครับ อ่ะต่อมาต่อมา ครูจะเขียนให้ดูนะครับว่าเขาขีดเส้นกันยังไง อ่ะต่อมา A อันนี้ลบหก ลบหกลบหกลบหกเหมือนเดิมครูเอาสามแล้วกัน นะครับเอาสาม เอาสามอ่ะสามเนาะ หนึ่งตกลงมาสามคูณหนึ่งเป็น สามหนึ่งบวกสามเป็นสี่อ่ะไม่ได้งั้นครูเป็นลบสามแล้วกัน นะครับก็ต้องลองผิดลองถูกอย่างนี้ครับนักเรียน เพื่อให้มันเศษตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขศูนย์ หนึ่งตกลงมาครับลบสามคูณหนึ่งเป็น ลบสามลบหนึ่งบวกสามเป็นลบสอง ลบสามคูณลบสองเป็นหกบวกกันเป็น ศูนย์อย่างนี้เรียบร้อยครับตัวสุดท้ายพอถึงตรงนี้เราก็หยุด นะครับพอเราหยุดแล้วเราจะมาตอบนะครับว่าเอที่เราหารเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ได้อะไรนะครับอ่ะดูนะครับ อันดับแรกนักเรียนทำนี้ครับ ให้เติม x ลบไปข้างหน้า x ลบไปข้างหน้าตัวซ้ายมือเนี่ยนะครับตัวที่เรามาหาร นะครับตัวนี้เป็นกำลังสามใช่ไหมครับพอหารเหลือหนึ่งครั้งเหลือกำลังสอง หารอีกหนึ่งครั้งเหลือกำลังหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือกำลังศูนย์ก็คือเป็น เลขโดดธรรมดา นี่เรียนมาวิธีการตอบเพราะดังนั้น x กำลังสามบวกสอง x ลบห้าลบหกนะครับแยกตัวประกอบได้อย่างนี้ครับ ตัวแรกเลยคือตัวนี้ครับ x ลบลบหนึ่งก็คือ x บวกหนึ่ง ตัวต่อมาครับ x ลบลบสามแยกตัวประกอบนะครับได้ x ลบลบสามก็กลายเป็น x บวกอะไรครับ บวกสาม ตัวต่อมาครับก็คือหนึ่ง x ลบสองก็คือ x ลบอะไรนั่นเองครับ x ลบสอง เนี่ยครับนี่คือคำตอบยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับอ่าไม่ยากเลย นะครับอ่ะโอเคทีนี้มาดูตัวอย่างที่สาม นะครับ x กำลังสี่ นะลบ x กำลังสามลบสอง x กำลังสองลบสี่ x ลบยี่สิบสี่ อ่ะครูก็เช็คก่อนเลยกำลังสี่กำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์ครบ นะครับไอ้ย้อนกลับมานิดหนึ่ง อ่าเวลาเขาเขียนเส้นเขาเขียนยังไงอ่าเดี๋ยวดูนะ เขาเขียนเส้นเขาเขียนยังไง เขาเขียนแบบนี้นะครับ นี่ เขียนแบบนี้ นะ ซึ่งมันก็ต้องเขียนได้หลังจากที่ทำอะไรครับทำเสร็จแล้ว นะครับ กลับมาดูตัวอย่างนี้นะครับครูจะหารสังเคราะห์ให้ดูนะครับ ดับแรกเลยครบนะครับเลขชี้กำลังครบนะครับ อ่ะครูเขียนแล้วนะ ลบหนึ่งไอ้โทษหนึ่งลบหนึ่ง ลบสอง ลบสี่แล้วก็ลบอะไรครับลบยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะเราก็เช็คเลยใครครับหารลง หารใครลงหารลบยี่สิบสี่ลง นะครับยี่สิบสี่ลงก็โอ้โหเยอะแยะเลยหนึ่งสองสามสี่หกนะครับแปดอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะยี่สิบสี่ ครูลองเอาสองลองเอาสองนะครับไม่แน่ใจ นะครับ สอง หนึ่งเป็น สองนะครับบวกกันเป็น หนึ่ง สองหนึ่งเป็นสองบวกกันเป็นศูนย์สองศูนย์ได้ศูนย์เป็น ลบสี่อ่ะสองไม่ได้นะครับ สองไม่ได้สองไม่ได้สองไม่ได้ ลองเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นสาม เป็นสาม สามหนึ่งเป็นสามบวกกันได้ลบสองบวกกันได้สอง สองสามเป็นหกบวกกันได้สี่สามสี่เป็น สิบสองบวกกันได้ แปดแปดสามเป็นยี่สิบสี่อ้าวโอเคได้สามครับอ่ะเขียนใหม่เขียนให้มันดูดีๆหน่อยอ่ะเมื่อกี้ทดนะเมื่อกี้ทด อ่าอะไรครับสาม สามหนึ่งนะครับบวกกันได้สองนะครับสี่ เอ้ยทำใหม่ให้ดูดีกว่าอ่ะเอาสามนะ สำหรับคนที่ยังอาจจะ ยังไม่มั่นใจนะครับอ่ะคูณได้สามนะครับ หนึ่งตกมานี่ครับสามหนึ่งเป็น สามบวกกันได้อะไรครับ บวกได้อะไรครับ บวกได้สองนะครับ สามสองเป็นหกบวกกันได้ สี่สามสี่เป็น สิบสองบวกกันได้แปดนะครับ สามแปดเป็น ยี่สิบสี่บวกกันได้ศูนย์ เมื่อกี้กำลังสี่หามาเป็นกำลังสามนักเรียนยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ครูเอาอะไรหารต่อดีนะครับครูเอาอะไรหารต่อดี ตอนนี้ครูไม่ได้คิดลบยี่สิบสี่ละครูต้องมาคิดที่อะไรครับ ที่แปดละหนึ่งสองสี่แปดอ่าลองลบดูนะครับอ่าลองลบสองดู นะ อ่ะลบสอง ลบสองหนึ่งเป็นลบสองเหลือศูนย์ได้ศูนย์ได้สี่ลบสองคูณสี่ได้อะไรครับลบแปดโอเค ทันไหมทันไหมทันไหม นะครับหนึ่งตกมาลบสองคูณหนึ่งได้ลบสอง ลบสองบวกสองได้ศูนย์ลบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์สี่บวกศูนย์ได้ศูนย์ได้สี่ ลบสองคูณสี่ได้ลบแปดเหลือเศษอะไรพอดี เหลือเศษศูนย์ นะครับ อ่ะโอเค ต่อมาครับ หนึ่งศูนย์สี่ ครูลองแล้วนะครับไม่ได้ลองหรอกลองคิดดูเฉย ก็ไม่ลงอยู่ดีครับนักเรียนยังไงก็ไม่ลง เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบได้อย่างไรเราจะตอบอย่างไร นะครับอ่ะขีดปึ๊บ น่าจะขีดอย่างนี้นะ ครับ ลองขีดสิ อ่าใช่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  ครับ อ่ะ วิธีการตอบนะครับให้นักเรียนเอาเอาอะไรครับ เอา x ลบใส่ข้างหน้าตัวนี้ นะครับ ใส่แล้วใส่แล้ว นะครับแล้วเราก็จะตอบละ เป็นอะไรเอ่ย เป็น x ลบสามครับตัวแรก ผู้เขียนตรงนี้เนาะมัน ต่อมาเป็น x ลบลบสองก็คือ x บวกอะไรนั่นเอง บวกสอง กำลังสี่หารครั้งหนึ่งหรือกำลังสามแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นกำลัง กำลังสองบวกศูนย์ นะครับ ก็ไม่ต้องเขียนครับก็มาเขียนในกำลังอะไรเลยกำลังศูนย์ก็คือ บวกสี่ อ่ะเสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อ นะครับ โอเค อ่า ข้อนี้นะครับข้อนี้แบบฝึกทักษะในหน้าหกสิบ รู้สึกว่าหนึ่งแยกตัวประกอบไม่ได้ นะครับแยกตัวประกอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น อืม ขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์นะครับจากคำว่าจงแยกตัวประกอบเป็นเป็นเป็น จง หาพหุนามผลลัพธ์ ส่วนใครทำไปแล้วนะครับไม่เป็นไร นะครับ พหุนามผลลัพธ์ก็เหมือนตัวอย่างที่ครูอธิบายเมื่อกี้ นะครับใครทำไปแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็คือใช้การหารสังเคราะห์นั่นแหละนะครับ อ่าโอเคสี่ข้อนักเรียนลองทำดูนะครับลองทำดู ตรงนี้ครูยังไม่ให้ส่งเพราะเดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดอีกชุดหนึ่งให้ส่งดีกว่านะครับ โอเคเรื่องต่อมาเป็นการแก้สมการตัวแปรเดียว นะครับหน้าหกสิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นวิดีโอต่อไป นะครับเป็นวิดีโอต่อไปโอเคครับ